ผู้ใดอยากได้ผ่าการอินเดีย หลวงตามี ใส่บ่เนี่ย ผ่านอินเดีย เก็บไปทาง บอก ครูบาที่เก็บไปที่เอาคนนี้ การอินเดีย การอินเดียสิ ละเอียดกว่าหมู่แป้งกว่าหมู่ เป็นไรเนาะ ไม่ใช่เนาะ พากันนอนหลับกินข้าวแซ่บบ่เนาะ
ไม่ใช่ตรวจแล้วบ่ครับ ตรวจแล้วบ่ เป็นจั่งใด <laughs> อาการมันไข้ครึ่งเลยเดะ ผมก็ตรวจบ่ขึ้นแหม
หลบ วันนี้
แม่น แสบคอ
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอโอกาสแม่ชีและญาติโยมเนาะ
แสบดัง มีเสลด พวกผมมีเสลด
วันนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ยินดีต้อนรับ แม่ชีเนาะ บวชใหม่อีกสองเนาะสองคน ซึ่งสำหรับอีก3 วันเนาะก็จะมีการ อุปสมบทหรือบวชพระนะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ แล้วก็ มีนาคพิเศษ พิเศษยังไงใส่ไข่หรือเปล่า ความว่าพิเศษนี่คือ เป็นพระที่อายุพรรษามาก 20ประมาณ20ขึ้น แล้วก็ตัดสินใจละ อัตตาเนาะละอัตตา ยอม สละเวลา20กว่าปีที่บรรพชามา เพื่อจะ เป็นพระบวชใหม่ ลงเนี่ยก็มีครูบากรุณาเนี่ยคนหนึ่ง เนาะ เป็นเจ้าวาดแล้ว แล้วก็บวชมาตั้ง20กว่าปี แล้วก็มานับหนึ่งใหม่ นี่เห็นไหม แค่นี้เนาะแค่นี้ก็ถือว่า พิสูจน์ ให้เห็นว่าธรรมะ เหนือกว่า เหนือกว่า ว่าสัน โอ้ยสิออกเล่าอยู่บ่เศร้า พยายามเว้าแบบพระเอกอะไรเนี่ย เสียง ตัดสินใจเนาะ ละพรรษาเนาะ ซึ่ง ไม่น่าเป็นไปได้ก็ทำแล้วเห็นไหม เพื่อทำเนาะ เมื่อก่อนก็มีเรื่องเล่าลือที่ว่าหลวงตากราบโยมนะกราบคนขับรถตัวเองนะเนาะ เป็นพระแล้วกราบโยมนะ ก็เพราะเมื่อก่อนหลวงตาไม่รู้นะ ธรรมะก็อยากรู้ธรรมะ เมื่อเขาว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมเนาะ แล้วนำธรรมะที่ประพฤติแล้วมาสอนเรา เราก็ก้มลงกราบได้ กราบแบบสนิทใจด้วยนะ ตอนมันหายจากบ้าเนี่ยเราค่อยรู้ว่าเราก็บ้ากว่ามันอีก แล้วหลวงตาก็พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยครูบาฉายเล่าเรื่องครูบานะ ครูบานะนี่เป็นตำรวจเนาะ แล้วมาลาบวชลาแล้วมาบวชเกิดศรัทธาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ทำไมถึงพูดถึงเรื่องครูบานะ ครูบานะนี่เป็นมะเร็งนะระยะสุดท้าย นะ แต่อยากตายในภาคกาสาวพัส ก็เลยลาออกจากตำรวจ นะก็มาขอตาย นะ อยู่กับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ บอกตั้งใจแน่วแน่จะตาย แบบองอาจเนาะ ยอมถวายชีวิตนี้นะเพื่อ ผ้ากาสาวพัสอยู่ในผ้ากาสาวพัส หลวงตาเคารพหัวใจจิตใจของครูบานะ นะ ด้วยแรงศรัทธาและเรื่องกล้า ของจิตใจที่เด็ดเดี่ยว ซึ่งเคารพครูบาอาจารย์ อย่างยิ่ง ยอมถวายชีวิตเลยอย่างเงี้ย นะ ซึ่ง หลวงตาก็เคารพ สำหรับถือว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าจริงๆนะ ยอมเลยไม่กินยาด้วย นะ จนร่างกายทรุดลง นะ ทรุดลง แล้วก็ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมุกดาหาร นะ หลวงตาบอกว่า กลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายนะกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย นะ ไม่อยากตายก็ตายนะ ยังไงก็ตายเพราะเกิดมาตาย ซึ่งหลวงตาก็ ให้กำลังใจเพื่อจะต่อสู้กับเวทนา ต่อสู้กับกรรมนะ ให้ถึงที่สุด โดยไม่อ่อนข้อ โดยไม่ก้มหัวให้แก่ กรรมอีกต่อไปเพื่อจะใช้หนี้ กรรมให้หมดสิ้น นะ ยอมรับโดยสดุดีไม่มีข้อแม้ เอาเลยอย่างเงี้ย ซึ่งครูบานะก็ทำ แบบนั้น นะ แต่ทั้งโลก ทั้งโลกไม่ว่าญาติพี่น้อง ก็จะ พยายามไม่เข้าใจเรื่องทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อย่าว่าแต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แม้แต่โรงพยาบาลก็ช่วยไม่ได้ โลกนี้ จะเอาไป ซุกไว้ที่ไหน ก็ตายอยู่ดี แต่จะตายแบบไหนแค่นั้นนะจะตายยังไงตั้งเท่านั้น นะ ก็มีการแสดงกิริยาที่ว่า ไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ ที่จริงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลย ถ้าจะพูดถึงเรื่อง ข้อได้ข้อเสีย ซึ่งครูบานะ ท่านมาบวชกับหลวงตาหลวงตาเขามีความ เห็นใจที่เด็ดเดี่ยว แม้แต่ก่อนบวชหลวงตาก็ได้มอบปัจจัย ซึ่งจำนวนนับไม่ได้เลยซ้ำไปจำจนลืม ซึ่งเยอะพอสมควร นะ หกหลักนะ หกหลัก นะ หลายครั้งหลายหนที่ช่วย ครอบครัวด้วย ดูสิ หลวงตาได้ผลประโยชน์อะไรที่มา แล้วก็อำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะดูแล แต่หลวงตาไม่ได้ดูแลสุขภาพกายเขาแค่นั้นนะดูแลสุขภาพจิตใจ เพราะหลวงตาใช้อานาปานสติก็บอกแง่ให้ดูลม แม้แต่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่มาอยู่วัด นะ หลวงตาไม่เคยปฏิเสธตัวนี้เลย แม้แต่ก่อนบวชหรืออยู่ในบวชหลังบวช แม้จะเข้าโรงพยาบาลหลวงตาก็รับผิดชอบจังหวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ ทำทุกอย่างเพื่อลูกคนหนึ่ง เพื่อเพื่อนคนหนึ่ง เมื่อวานนี้ก็ได้มอบปัจจัยอีก100,000 บาท นะ เพื่อจะเป็นค่าดูแลนะ ค่าญาติที่มาเฝ้า นะแต่คนเราก็อย่างว่า ก็แสดงความโง่ๆออก นะ ซึ่งหลวงตาก็ไม่ได้ไป นะ ดูหรอกนะ ถ้ามองให้เห็น นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยไม่ได้เรียกร้องว่าต้องให้ใครมาบวชเลย ฮะ อยากบวชก็บวชชีวิตใครชีวิตมันหลวงตามาบวชก็อยู่คนเดียว ฮะ ซึ่งถ้าใครมาบวชหลวงตาก็ยินดีนะยินดีอนุโมทนาสาธุการด้วย ภาวนาก็ภาวนาเอาของตัวเองไม่ได้ภาวนาให้หลวงตาเลย ฮะ กินก็กินเอง ฮะ หลวงตาหน้าที่หลวงตาก็พยายามสนับสนุนเกื้อหนุน ปัจจัยสี่แค่นั้น ส่วนคนอื่นจะเป็นยังไงจะดีจะชั่ว นะ ก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหลวงตา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ซึ่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่เนาะ เขาจะรับ ผิดชอบ อย่างเข้มข้น ไม่ว่าปัจจัยสี่ทุกอย่าง โดยไม่คำนึงถึงรายรับรายจ่ายหรอก เราอยู่ด้วยกัน เหมือนครอบครัว ดูแล สารทุกข์ทุกดิบ ด้านวัตถุด้านปัจจัยสี่ ส่วนจิตใจนั้นพวกเราต้องดูแลพัฒนากันเอาเอง ไม่ว่าแม่ชีไม่ว่าพระ ซึ่งพวกเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่พอสมควรเนาะ ซึ่งต่างคนทำหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง หลวงตาเนี่ย เมื่อคืนก็พูด ว่าตั้งแต่เป็นโยมไม่เคยเป็นหนี้เลยไม่ได้เป็นหนี้ใครเลย แต่พอมาบวชเนี่ย เริ่มเป็นหนี้แล้วหลายล้านด้วย ฮะ มันก็น่าสลดสังเวชนะ ก็เป็นธรรมดานะ ซึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งนะ หลวงตาก็ มีงานเยอะนะ จะไป หาให้กำลังใจทั้งหมด300กว่าคนเนี่ย กูเราต้องฝังก่อนเพื่อน จริงไหม จะหา ปัจจัยสี่เรื่องน้ำทำที่อยู่อาศัย อยู่กินของใช้สอยต่างๆนั่นคือเป็นหน้าที่ของหลวงตา ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลย นะ พระเณรมาบวชเนี่ยหลวงตาก็ยินดีส่งเสริม นะ ที่นี่ไม่ได้มีตู้บริจาคไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยนะ มีแต่ให้ ให้พี่คนนี้มีแต่ให้ แล้วไม่เอาด้วย ให้อย่างเดียว ซึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งถ้ามาดูแล้ว ถ้าคน300คน ถ้าคิดหัววันละ100ค่าใช้จ่ายวันละ100ก็วันหนึ่งนะเฉพาะค่ากินเนี่ยก็ 30,000 กว่าบาท 40,000 ต่อวัน ซึ่ง ไม่ใช่น้อยเนาะ ต่อวันนะเฉพาะกินเนี่ยนะเฉพาะค่า กิน ค่าวัตถุดิบ ที่เอามาทำอาหาร เอาปลาอาหารก็วันหนึ่งก็ 3-4 หมื่นบาทต่อวัน ซึ่งหนักหนาพอสมควร และ ที่อยู่อาศัยนี่ก็ต้องทำ ทำกุฏิเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า20หลัง นะอันนี้เฉพาะกุฏินะทั้งพระทั้งชี หลังละ 150,000 20 หลังก็3 ล้านนะต่อเดือน นะซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาล นะ ก็ได้อาศัย ผู้เกิดศรัทธานะ ได้มาช่วยเป็นเจ้าภาพ คนละหลังสองหลัง คนละ10 บาท20 บาท มาช่วยเกื้อหนุน มาช่วยทำ ค่าน้ำค่าไฟ ทางหลวงตาก็รับผิดชอบทั้งหมด นั่นคือหน้าที่ของหลวงตาหน้าที่ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ส่วนใครจะเป็นยังไงเนาะ อันนั้นไม่เกี่ยวกับหลวงตา ขึ้นอยู่กับเราจะพัฒนาตัวเองภาวนา เพราะฉะนั้น ถ้ามองแบบ หลวงตาก็ถือว่าถ้ามองแบบ รับภาระเนี่ย ถือว่า โอ้ยทั้งหาบทั้งแบกเลยแหละนะทั้งเอาตั้งหัวเลยล่ะ จริงไหม ธรรมดาหลวงตาจะทำให้ถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอก บางทีหลวงตาก็ทำสิ่งในสิ่งที่หลวงตามีความสามารถแค่นี้ ก็จะทำต่อไปจนวันตาย ถือว่าทำตอบแทนพระพุทธเจ้า ตอบแทนครูบาอาจารย์ ที่ให้โอกาสหลวงตามาตอนบวชใหม่ หลวงตา จะไม่ ท้อถอย 1,000,000% เลย แล้วก็จะทำอย่างนี้จนลมหายใจสุดท้าย หลวงตา ก็อยากให้ลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ได้รับรู้ในสติปัญญา ต่างคนต่างช่วยเหลือตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองเด้อ หลวงตาก็ พูดทุกวันตอนเช้า ฟังไว้มั่งฟังแล้วก็ทิ้งซะก็ได้ <laughs> ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุ สัพเบปุเรนตุสังกปา ยันโตปรรัสโสยถามณิโชติรัสโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังบุตาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง บะลังสาธุ